นิทานเรื่อง กบอยากเกิดใหม่ กบตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างกำแพงวัด ทุกเช้ามันเฝ้าดูพระออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืด พอพระกลับมาถึงวัดเพื่อฉันภัตตาหารเช้า กบตัวเดิมมักนึกในใจอยากเกิดเป็นพระ มีคนถวายภัตตาหารให้ฉันทุกวัน เมื่อพระฉันเสร็จก็นำอาหารที่เหลือมากมายนั้นไปให้เด็กวัดกินต่อ แล้วเด็กวัดก็กินกันอย่างเอร็ดอร่อย ตอนนี้กบเปลี่ยนใจอยากเกิดเป็นเด็กวัด สบายกว่าพระ หลายคนตื่นสายได้ และไม่ต้องออกตามพระไปบิณฑบาตก็ได้ เมื่อเด็กวัดกินกันเสร็จ ก็โกยอาหารที่เหลือทั้งหมดให้หมาวัดไปกิน จากนั้นก็ช่วยกันล้างจาน ถึงตอนนี้เจ้ากบก็เปลี่ยนใจ อยากเกิดเป็นหมาวัดแล้ว เพราะไม่ต้องล้างจานเหมือนเด็กวัด พอหมาวัดกินอาหารเสร็จ ก็แยกย้ายไปทำหน้าที่เฝ้าบริเวณวัด คอยเห่าคนแปลกหน้า ฝูงแมลงวันก็บินมาตอม แทะเล็มอาหารต่อจากหมาวัด กบเปลี่ยนใจอีกแล้ว อยากเกิดเป็นแมลงวัน สบายที่สุด ไม่ต้องทำอะไรเลย หนำซ้ำยังมีกองอาหารให้กินไม่มีหมดด้วย ขณะที่เจ้ากบฟุ้งซ่านกำลังคิดเพลินๆอยู่นั้น มันหันมาเห็นแมลงวันบินมาใกล้ๆ จึงใช้ลิ้นตวัดเอาแมลงวันเข้าปากตัวเองโดยสัญชาตญาณ ถึงตอนนี้กบฟุ้งซ่านจึงคิดได้ฉับพลัน เออ เป็นตัวของเราเองนี่แหละ ดีที่สุดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีชีวิตที่ดีย่อมมาจากการรู้จักตนเอง ดังพุทธภาษิต สะทะตัตถะปะสุโตสิยา พึงขวนขวายในเป้าหมายของตนเอง